มาแล้วครับมาชมพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ เฮ้ย โคมดิกมาอีกแล้วครับ สองห้าอีกแล้ว เฮ้ยบาทหนึ่งดิใช่ไหม
เที่ยว
เที่ยวอีกแล้วครับเป็นทองแดงแล้วครับ โอ้อันนี้ สวยงามคมกริบครับ
ของดี
ของดี คมอันนี้แบบคมมาก เหมือนยังไม่ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยฮะเหมือนแบบเหมือนแบบบอกให้เพิ่ง
กำลังจะซื้อแล้วล่วง
เออซื้อแล้วร่วงจากเรือเลยฮะคมมาก
Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ
ครับเพื่อนครับตอนนี้เราก็ พร้อมลุยครับกับคุณบ๊อบคุณฝุ่นครับ ลุยพร้อมเสิร์ฟ
หนาวจะขาดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ อากาศมันหนาว
หนาวขาดไม่ได้นะ
เครื่องดื่มต้องมาต้องพร้อม พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ลุย
พร้อมเสิร์ฟ
ลุย น้ำลงหน่อยนิดนึงครับ
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยลุย
ก็จะประกอบแบตเข้าไปก่อนนะ ง่ายนิดเดียวครับ
ยัดเข้าไปครับแล้วก็สล็อต
เนี่ยเครื่องทำงานนะครับ
เดี๋ยวๆคือทำงานแล้วครับเพราะว่าเราเสียบสล็อต เป็นเขี้ยวสองเขี้ยวครับ กระแสน้ำตอนนี้แรงมากครับโอ้โหฝุ่นตีขากันเทียมโอ้โหไปแล้ว มาแล้วฮะมาแล้วฮะแน่นอนว่าวันนี้เราต้องได้ของแน่นอนฮะ
อันนี้มันรายการนักล่าสมบัติคือรายการเด็กดำน้ำ
สบายใจเลยครับคุณฝุ่น
เอายาน้ำมันแรงข้างล่าง
ข้างล่างแรงนะน้ำแรงใช่ไหม
เออ แต่เจอ เป็นร่องไหนเอายาก
ของดีใช่ไหมครับ
ลองอยากลองร่วม
ได้แล้วเมื่อกี้ได้ด้ามมีดนี้ได้ได้ใบมีดมาใช่ไหม
เชื่อเลย เดี๋ยวก่อนไปป้าเปลี่ยนเปลี่ยนมือ
โอ้โห คุณเอ็ดดี้ของเราถึงกับยอมแพ้เลยนะครับ เปลี่ยนมือให้คุณบ๊อบดำน้ำล่าสมบัติต่อครับไปลุ้นกันครับว่าคุณบ๊อบจะเจออะไรบ้างหรือไม่
ดูเหมือนคุณบ๊อบจะขึ้นมาแล้วฮะ หรือเปล่าครับยังครับยังครับ ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างลึกครับสามเมตร คุณบ๊อบขึ้นมาแล้วคุณบ๊อบขึ้นมาแล้วครับทางนี้ครับคุณบ๊อบครับ ไกลเลยไกลเลย คุณบ๊อบของเราขึ้นมาแล้วฮะไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างนะฮะมาดูมาชมพร้อมกันเลยครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับ เฮ้ย กลมดิ๊กมาอีกแล้วครับ ร้องไห้อีกแล้ว เฮ้ยบาทหนึ่งนี่ใช่ไหม
เที่ยว
เที่ยวอีกแล้วเจอทองแดงอีกแล้วครับ โอ้อันนี้ สวยงามคมกริบครับ อือ
ของดี
ของดี คมอันนี้แบบคมมาก เหมือนยังไม่ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยฮะเหมือนแบบเหมือนแบบบอกเฮ้ยเพิ่ง
กำลังจะซื้อแล้วล่วงเหรอ
เออซื้อแล้วร่วงจากเรือเลยฮะคมมาก คมพอๆกับหน้าผมเลยนะฮะเหรียญนี้ ลุยครับ
ลุยต่อครับ
อ่าเลยครับ คมมากเลย
เหรียญทองแดงตราจบรช่อชัยพฤกษ์ลักษณะเหรียญกลมแบนขอบเรียบด้านหน้าเป็นพระปรมาภิไธยย่อจบรมีพระจุลมงกุฎเปล่งรัศมีอยู่เบื้องบน ริมขอบซ้ายมีคำว่ากรุงสยาม ริมขอบขวามีคำว่ารัชกาลที่ห้าด้านหลังมีอักษรและเลขไทยบอกราคาใต้ลงมามีเลขจุลศักราชที่ผลิตอยู่ในช่อชัยพฤกษ์เนื่องจากเครื่องจักรทำเหรียญกระสาบของโรงกระสาบสิทธิการชำรุดไม่สามารถผลิตเหรียญกระสาบออกใช้หมุนเวียนได้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ออกแบบเหรียญปลีกนี้ขึ้นและสั่งให้โรงกระสาบจากเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษผลิตเข้ามาใช้หมุนเวียนเป็นครั้งแรกผลิตสามครั้งคือจุลศักราชหนึ่งสองสามหกได้แก่ชนิดราคาเสี้ยวอัดและโสรสจุลศักราชหนึ่งสองสามแปดได้แก่ชนิดราคาซีกเสี้ยวและอัดจุลศักราชหนึ่งสองสี่สี่ได้แก่ชนิดราคาซีกเสี้ยวอัดและโสรสออกใช้วันที่สิบสี่เมษายนพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสิบแปด วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า เลิกใช้วันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ราคาประเมิน ราคาเหรียญโสรส หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาเหรียญอัด หนึ่งพัน บาท ราคาเหรียญเสี้ยว หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นการประมูลมูลค่าทรัพย์สินที่มีสภาพสมบูรณ์ ราคาประเมินณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยคณะกรรมการประเมินมูลค่าทรัพย์สิน ตามคำสั่งกรมธนารักษ์ที่ แปดแปดศูนย์ทับสองห้าห้าเจ็ด สั่งณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงเกล็ดความรู้นักล่า โดยพี่บอยปรีชาแนบถนอม เจ้าของร้านไทโกฮันเตอร์
ฝากไว้เรื่องหนึ่งคนเดินเครื่องเนี่ยอันนี้ต้องรู้ไว้ เพราะหน้างานหนึ่งผมอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นนักล่านะครับ แต่อีกหน้างานหนึ่งผมเป็นนักกฎหมายนะครับ มีคนชอบถามว่ามีเครื่องเนี่ยผิดกฎหมายไหม บอกเลยไม่ผิดครับ ดูได้จากไหน ไปดูจากประกาศกสทชครับ เขาจะเขียนมาเลยว่า ยกเว้นเครื่องตรวจจับโลหะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกสทช ผมบอกไว้ก่อนว่าเครื่องตรวจจับโลหะมันผลิตคลื่นความถี่ไงครับ ไอ้เครื่องตรวจจับโลหะแบบนี้คนที่มีเครื่องช่วยเต้นของหัวใจใช้ไม่ได้นะครับ มันจะไปรบกวน ดังนั้นกสทชเนี่ยเขาจะควบคุม เรื่องคลื่นความถี่พวกนี้ แต่กสทชมีประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่า ยกเว้นเครื่องตรวจจับโลหะ ไม่ต้องขออนุญาตนำเข้าหรือครอบครอง เขาเขียนไว้ตรงนั้น ดังนั้นไปดูได้ตรงนั้นนะครับอ่ะเมื่อครอบครองไม่ผิดแล้วหาผิดไหม ไม่ผิด หากท่านไม่ได้หาในเขตโบราณสถาน หากท่านไม่ได้หาในเขตห่วงห้าม คือตอนนี้กฎหมายของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขต ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยกฎหมายเขาแรงนะ ก้อนหินสักก้อนอ่ะยังเอาไปไม่ได้ อย่างคดีที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ไปหาในเขตกรมศิลป์จับได้ ผิดนะครับ อันที่สองที่จับได้ก็คือเอ่อในเขตอุทยานแห่งชาติเขาห้ามหา เขาดันแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ จากในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับเขาแจ้งงั้น ดังนั้นทำไงหาได้ขออนุญาตครับ เพราะข้อหาก็คือเข้าไปหาโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อเราขออนุญาตแล้วเขาอนุมัติแล้วเราถึงจะหาได้ นะครับ เราถึงจะหาได้ ตามชายหาดหาได้ไหมทุกหาดไหมแทบทุกหาด ประมวลกฎหมายแพ่งเขาบอกว่า ชายหาดที่ดินชายหาดทะเลเป็นที่สาธารณะใครยึดครองไม่ได้ ดังนั้นแทบทุกหาดยกเว้นหาดในเขตอุทยาน นะครับ ทุกหาดท่านเดินได้หมดล่ะครับ นะครับ แต่เจอของเนี่ยเจอของต้องทำอย่างไร หากเจ้าของตามหาอยู่ต้องคืนทุกบาททุกสตางค์ ผมบอกเลย แต่ถ้าไม่ตามหาแล้วท่านตามหาไม่เจอนะครับ ความจริงโดยจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้ไปแจ้งความ นะเจ้าของไม่ตามหาหนึ่งปีท่านได้เป็นเจ้าของนั้น นะครับ อันนี้แบบถูกต้องนะฮะเรามาร่วมสร้างสังคมนะครับที่ ดี ในเครื่องตรวจจับโลหะไปพร้อมๆกัน และผมบอกเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ไปหาในเขตกรมศิลป์โดยไม่ได้แจ้ง นะครับ ผมเห็นโดนหลายเจ้าแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ
การเดินทางตามหาสมบัติจะเป็นอย่างไร และสัปดาห์หน้าเหล่า Treasure Hunters นักล่าสมบัติจะเจอโลหะมีค่าหรือไม่ ติดตามชมกันต่อสัปดาห์หน้าครับ สนับสนุนการล่าโดย Fisher Research Labs Nemo by Blue ทรี ผลิตภัณฑ์หลอดไม้ไผ่ The Organic โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หก สั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะและอุปกรณ์ดำน้ำแบบพกพาโทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ไลน์ ไอ ดี Eddykimy Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ